เข้าแบบเสร็จแล้วลูกพี่สั่งปูนให้นะครับ เสียงตะโกนเรียกจากทีมช่างให้สั่งคอนกรีตมาเพื่อเทผนัง ผมจะสั่งคอนกรีตมากี่คิวเพื่อเทผนังที่เข้าแบบไว้ในรูปครับมาคำนวณไปพร้อมกันเลย สูตรการหาปริมาตรของคอนกรีตที่จะสั่งมาเทผนังวันนี้นะครับ มันเป็นอ่าเป็นผนังจั่วนะครับผมของผมมีสูตรง่ายๆเลยก็คือพื้นที่คูณด้วยความหนาของผนังนะครับ ซึ่งความหนาที่ผมจะเทวันนี้ก็คือ สิบเซนติเมตรหรือเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับ ทีนี้มาดูพื้นที่นะครับว่าพื้นที่ที่ผมจะเทเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ พื้นที่มีลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยมีความยาวหกเมตรห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็สูงตรงนี้ก็คือหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับ ฝั่งด้านบนเนี่ยยาว สี่จุดเจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็ตรงที่มันเป็น ลักษณะเหมือนฐานสามเหลี่ยมตรงนี้ยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ทีนี้เรามาหาพื้นที่ผมจะแบ่งพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นสองเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกเป็นส่วนของสามเหลี่ยม แล้วก็ส่วนที่สองเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ทีนี้เราก็มาหาพื้นที่ส่วนที่หนึ่งก่อนนะครับ ส่วนที่หนึ่งเมื่อเป็นสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นสูตรในการหาพื้นที่ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับ ซึ่งฐานเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ คูณด้วยสูงก็คือ หนึ่งจุดสอง เมตร แล้วผมก็เอาสองตัดกับ หนึ่งจุดแปด ได้ ศูนย์จุดเก้า นะครับ กดเครื่องคิดเลขเอา ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งจุดสอง ออกมาได้พื้นที่เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์แปด ตารางเมตรนะครับ พื้นที่ของหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อมามาหาพื้นที่ของหมายเลขสองหมายเลขสองมีพื้นที่ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เพราะฉะนั้นสูตรในการหาพื้นที่ก็คือกว้างคูณยาว กว้างเท่ากับ หนึ่งจุดสอง เมตร ยาวเท่ากับ สี่จุดเจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็กดเครื่องคิดเลข หนึ่งจุดสอง คูณ สี่จุดเจ็ด พื้นที่ของหมายเลขสองจะเท่ากับ ห้าจุดหกสี่ ตารางเมตรครับ แล้วก็พื้นที่หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองมารวมกันครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์แปด บวก ห้าจุดหกสี่ เมื่อเรากดเครื่องเลขก็จะได้พื้นที่รวมเท่ากับ หกจุดเจ็ดสอง ตารางเมตรนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นคิวปูนที่เราจะสั่งมาเท่ากับพื้นที่คูณความหนานะครับ เรามีทั้งสองตัวเลขแล้ว เราก็เอามาคูณกันครับ พื้นที่เท่ากับ หกจุดเจ็ดสอง ตารางเมตรคูณด้วยความหนา ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมา จะได้คิวปูนที่จะเอามาเทวันนี้เท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ดสอง คิว ซึ่งไม่ถึง หนึ่ง คิวนะครับ เราก็เอาเผื่อลองคูณค่าเผื่อสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ดสอง คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์ห้า ถ้าเราเผื่อ สามเปอร์เซ็นต์ เราก็คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์สาม เป็นต้นนะครับ ถ้าเราเผื่อ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เมื่อกดเครื่องเลขออกมาเท่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้าหก คิว นะครับ เราก็ใส่จริงๆ หนึ่ง คิว นะครับ นี่คือวิธีการคำนวณคิวปูนแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆครับ